ไปเชิญเลยครับ อ่านหมายให้ฟังเรียบร้อยแล้วครับ ครับ
เอ่อจริงๆแต่เดิมเนี่ยทางกรมสอบสวนคดีพิเศษก็มีการสอบสวนดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องของสื่อลามกอนาจารเด็กอยู่แล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วเราก็ทำเคสใหญ่อยู่เคสหนึ่งเป็นเคสเกี่ยวกับโมเดลลิ่ง รายเอ่อเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศแล้วกันนะครับก็มีพฤติการในเรื่องของการลามกอนาจารเด็กนะครับอันนั้นก็จะเป็นคดีเริ่มต้นนะครับทีนี้จากนั้นมาเนี่ยทางคณะรัฐมนตรีนะก็ได้มีมติเห็นว่าคดีเกี่ยวกับเรื่องการละเมิดเด็กเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับก็เลยมีมติมอบหมายให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมรับผิดชอบในการดำเนินคดีละเมิดเด็กที่สำคัญด้วยนะครับซึ่งจากประเด็นนั้นมาท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษท่านไตรยฤทธิ์ เตมหิวงศ์นะครับก็เลยได้มีการตั้งศูนย์ละเมิด เอ่อเกี่ยวกับเด็กขึ้นมานะครับมีท่านเขมชาติเป็นท่านผู้อำนวยการนะครับเพื่อจะมารับผิดชอบคดีด้านนี้โดยตรงนะครับทีนี้จากที่ทางกรมเนี่ยเอาเรื่องเดิมที่เราเคยทำมาแล้วนะครับก็มาสืบสวนขยายผลเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมคนที่มีลักษณะที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดเด็กเนี่ยก็ได้พบประเด็นที่เกี่ยวกับผู้ต้องหารายนี้นะครับที่มีพฤติกรรมในการสอบไปทางละเมิดเด็กแล้วก็เจอข้อมูลเกี่ยวกับเด็กซึ่งเป็นดารานะครับก็เลยมีการเชิญเด็กมาซักถามก็ได้ข้อเท็จจริงว่ามีการกระทำต่อเด็กจริงนะครับแต่เนื่องจากว่าพยานหลักฐานดังกล่าวนี้ยังไม่ได้เชื่อมโยงว่าเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษหรือไม่นะครับทางท่านผอ.เขมชาติก็เลยได้พาตัวเจ้าหน้าที่ตัวน้องเนี่ยที่เป็นผู้ได้รับความเสียหายเนี่ยก็มาร้องทุกข์ต่อทางท่านผู้กำกับเพื่อดำเนินคดีกับคนร้ายนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย นำไปสู่การออกหมายจับของศาลแล้วก็มีการจับกุมกันเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็วันนี้ก็มีการนำตัวมาเพื่อตรวจค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมซึ่งหลักฐานเนี่ยก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็จะเป็นหลักฐานที่เกี่ยวกับคดีที่ โรงพักบางบัวทองดำเนินคดีอยู่นะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นหลักฐานที่กรมจะไปดูว่ากับคดีพิเศษเดิมที่เราทำอยู่แล้วเนี่ย มันมีส่วนยึดโยงหรือว่าเชื่อมโยงกันหรือไม่ถ้าหากมีมันก็อาจจะเข้าข่ายเป็นคดีที่เกี่ยวพันกับคดีพิเศษที่เรามีอำนาจสอบสวนนะครับตรงนั้นก็จะเป็นเรื่องในลำดับต่อไปส่วนรายละเอียดนะครับก็จะ มอบท่านเขมชาติจากท่านผู้กำกับได้กรุณาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ก่อนที่จะมีในเรื่องของการ มาละเมิดทางเพศเด็กนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะมีพฤติการเรียกว่าการ grooming หรือการที่เข้าถึงตัวเด็กทำให้เด็กเนี่ยมีความไว้เนื้อเชื่อใจหลงเด็กเนี่ยมีความเปราะบางที่จะไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาถูกกระทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดศีลธรรมอันดีผิดกฎหมายนะครับ
คดีนี้เป็นคดีที่ ดี เอส ไอ ตรวจสอบพบ แล้วก็เนื่องจากยังไม่เข้าข่ายในคดีพิเศษ จึงได้นำ เรื่องมาที่สภ.บางบัวทอง ในตอนนี้ ผู้ต้องหายังปฏิเสธ นะครับ แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะแจ้งข่าวเพิ่มเติม
ความผิดมันเป็นลักษณะแบบไหนยังไงอะคะ
เนื้อความผิดคือการกระทำอนาจารกับผู้เยาว์กับเด็กนะครับ ส่วนขั้นตอนในการหลอกลวงผมว่าให้ ดี เอส ไอ ซึ่งเป็นต้นเรื่องเป็นคนพูดดีกว่านะครับ
พฤติการนี่พอบอกระยะเวลาได้ไหมคะว่าทำอย่างนี้มากี่ปีแล้ว
ทำมา เอ่อล่วงเลยมาเป็นปีนะครับ
คือรู้จักกันมาหลายปีแล้ว
รู้จักกันหลายปี
เป็นเป็นมาหลายปีแล้ว
รู้จักกันมาหลายปี รู้จักกันมาหลายปีแล้ว
รู้จักกันหลายปีแล้ว
ซึ่งน่าจะโดนกระทำมาแล้วเกินหนึ่งครั้งถูกต้องไหมคะ
อันนี้อยู่อันนี้อยู่ในเนื้อสำนวน เก็บไว้ก่อนดีกว่า นะครับ เอาเป็นว่า ศาลอนุมัติหมายจับมาก็ก็มีความมั่นใจมาระดับหนึ่ง
มีการผลิตวิดีโออนาจารตามมาด้วยไหมคะท่านทาง ดี เอสไอที่บอกจะเข้ากรอบ
ครับ ขอเวลานิดนึงครับวันนี้เราได้อุปกรณ์ที่เราพบในในสถานที่นี้เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อยู่พอสมควรนะครับให้เจ้าที่ได้ทำงานก่อน
นะฮะ